สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Arista clinic นะคะ สาขาห้วยขวางรัชดานะคะ พบกับรันก็ต้องมีเคสปังๆอีกแล้วสำหรับสาขารัชดาในวันนี้นะคะ มีเคสอะไรดี เคสอะไรปัง เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ลูกค้าพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
เลยค่ะ
พี่แนนลูกค้าวันนี้มีอะไรคะเนี่ย เสริมจมูกเสร็จแน่เลย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ อันนี้คือลูกค้าพี่แนนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพอดีว่าน้องเขาติดตาม
ว้าว
Arista แล้วก็เป็นเคสที่แนะนำกันเข้ามา
ค่ะ ค่ะว้าว
ก็เลยแล้วก็เป็นเคสน้องเป็นคนกัมพูชาด้วย
อ๋อ
อืม
นี่เลยต้องบอกเลยนะคะว่าทาง Arista clinic ของเรานะคะ ก็เล็งเห็นถึงความปลอดภัยนะคะ ช่วงนี้ช่วงโควิด -19 นะคะ เคสต่างชาติ เคสอะไรเงี้ย คือเราจะต้องให้ไปตรวจโควิดมาก่อนนะคะ
ใช่
ว่า safe ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ใช่
1 บุคลากรทางการแพทย์ของเรานะคะ ก็ต้องใกล้ชิดกับ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วนี่ยิ่งเป็นชาวต่างชาติด้วยนะคะ นี่ด้วยนะคะ แล้วนี่เป็นยังไงบ้างคะพี่ เพิ่งทำเสร็จมาเลย
ใช่ค่ะ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บแต่ว่าตอนนี้ยังตึงๆอยู่
เจ็บค่ะ ตึงตึงตึงพูดไม่ค่อยได้
เดี๋ยว ให้พี่แนนพูดแทนก็ได้ค่ะ พี่แนนลูกค้านี่คือเป็นลูกค้าที่อยู่ในเมืองไทยถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ใช่เป็นที่อยู่เมืองไทย
อ๋อค่ะ
ค่ะอยู่มา 5-6 ปีแล้วค่ะ
5-6 ปีแล้วก็ติดตามพี่แนนมา
แล้วพูดไทยได้ ใช่ติดตาม
นานสักระยะหนึ่งก็เลยวันนี้ก็เลยพากันมาทำเลย
พากันมาทำ
เห็นวันนี้ได้ข่าวว่าไม่มีต้อง2เคสแน่
ใช่สองเคส
เสริมจมูกทั้ง2เคสเลย
นี่ถ้าสวยมีเพื่อนมาอีกนะ
ทำไมถึงเลือก Arista clinic คะ
ก็ อืม
ดูรีวิวเยอะใช่ตอนนี้ลูกค้ากำลังตึงปากอยู่นะคะ เพราะว่าคุณหมอจะบล็อกยาชานิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนเสริมจมูกนะคะ เราจะทำเปิดโพรงหนึ่งข้างนะคะ
ใช่
แล้วก็เข้าไปเสริมหนึ่งแล้วนี่เป็นเคสที่ต้องตะไบฮัมด้วยนะคะ ก็จะมีค่าตะไบฮัมอีก 5,000 บาทนะคะ
5,000 บาท
เสริมจมูกตอนนี้ราคา 14,900 บาท เนื้อเยื่อเทียมอีก 6,000 บาท ปังมากพี่แนน ลูกค้ามากันเยอะแน่นอนนะคะเพราะว่า
มากันเยอะ
Arista clinic ของเรามีทั้ง 3 สาขาค่ะ Arista clinic สาขาห้วยขวางรัชดา และ Arista clinic สาขาสีลม และ Arista clinic สาขาบางใหญ่นะคะ ใครสะดวกสาขาไหน มาได้ทั้ง 3 สาขาเลยค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ ว่ารันจะไปสัมภาษณ์ใคร แล้วใครจะมาให้รันสัมภาษณ์ค่ะ แล้วพบกันค่ะ พี่แนนขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ